เฮ้ย ยายครับช่วยด้วยโอ้ยอย่าโดนใส่หน้าที่สี่นอนบ้าเอ้ยออกไป
โอ้เดี๋ยวยายพาไปอื้อในสวนนะลูกนะไปไปไป เดี๋ยวได้เข้าบ้าน
เอ้ายายพาหมาไปเดินเล่นเหรอเดี๋ยวตามยายไปดูดีกว่า
ไปลูกไปเร็วไปอื้อเร็วหาที่อื้อเร็ว เดี๋ยวได้เข้าบ้านลุงโก้เดี๋ยวอื้อตรงนี้ก็ได้นะลูกนะยายเหนื่อยแล้วไม่เดินไปไกลแล้วตรงนี้เร็วลูกเร็วฉี่ตรงนี้เร็ว เอาเร็วลุงเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวได้เข้าบ้านอีกลูกยุงเยอะ
ยายครับยายกลัวหนอนไหมครับ
ไม่ยายไม่กลัวหรอกลูกเห็นไหมยายกรีดยางได้ทุกคืนเลยไม่กลัวหรอกหนอนหนอนแค่นี้เองลูกหนอนบ้าบ้า มีทั้งป่าทั้งสวนยางเลย
ยายไม่กลัวใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจัดให้
เอออะไรอ่ะ ว้ายนอนลูกนอนลูกนอนลูกนอนคนนอนคนนอนลูกนอนลูกนอนลูกนอนก็ลูกนอนตาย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 คนลุกโอ้ยทำไมอ่ะเฟิร์ส
<laughs> นายยายบอกว่าไม่กลัวไงครับเอาไหมครับยายเห็นยายบอกว่าไม่กลัวหนอนไงผมแถมให้เลย
โอ้ยล้อเล่นอย่างนี้เฟิร์สยายไม่เอาด้วยนะลูกยายกลัวเหมือนกันดูสิขนลุกขนลุกจริงเลยนี่ขนลุกอย่างแรงเลยอุ้ย
เอานะยายเดี๋ยวผมแถมให้แค่ตัวเดียวเองเราคนไม่กลัวหนอน เฮ้ย ยายครับช่วยด้วยโอ้ยอย่าโดนใส่หน้าที่สี่หนอนบ้าเอ้ยออกไป
อ้าวเฟิร์สเป็นไงล่ะลูกโดนกับตัวเองเป็นไงบ้างล่ะสะใจไหมลูก <laughs> หัวเราะทีหลังดังกว่า
เฮ้ยยายครับหน้าผมจะเป็นยังไงบ้างครับเฮ้ย ยายครับเป็นผื่นเลยช่วงมังกรครับยาย
เห็นไหมกรรมตามสนองเห็นทันตาเลยแหละ ไปไป ไปล้างหน้าทายาแก้ผื่นคัน <laughs> สะใจแต่ว่าแกล้งคนอื่นเขาโดนเข้ากับตัวเองเลยทีนี้
โอเคครับยายผมจะไม่ทำแล้วผมขอโทษ